ชมพู่อารยาแฟชั่นใหม่ทำแฟนๆทัก เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์คนสวยที่ไม่ว่าจะขยับไปทางไหนก็เป็นที่สนใจของชาวเน็ตเสมอๆสำหรับสาวชมพู่อารยาที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้มาออกประกาศข่าวดีแล้วว่า ตั้งท้อง baby คนที่ 3 แล้วทำเอาเพื่อนๆในวงการต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวชมพู่กันเพียบ แถมท้องนี้สาวชมยังได้ลูกสาวสมใจอีกด้วย สาวชมก็ได้บอกอีกด้วยว่าตอนนี้เจ้าตัวค่อนข้างแพ้ท้องหนัก อาการวิงเวียนนอนไม่หลับทานข้าวไม่ได้ แต่ก็เริ่มที่จะกลับมาทานได้บ้างแล้ว ส่วนเรื่องของลูกก็มีการคุยกันบ้าง ตั้งไว้ตั้งแต่มีลูกชาย งานนี้สาวชมก็ขออุบชื่อลูกสาวไว้ก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าสาวชมจะตั้งท้องเข้าเดือนที่ 4 แล้ว แต่เรื่องแฟชั่นการแต่งตัวก็บอกเลยค่ะว่าไม่ทิ้งสายแฟชั่นนิสต้าจริงๆไม่ว่าจะเป็นชุดที่ใส่ไปทานข้าวนอกบ้าน หรือว่าเด็กๆ จะว่าไปเดินเล่นช้อปปิ้งสาวชมก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง พร้อมทั้งก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังได้ออกมาเผยภาพใส่ชุดเดรสสีดำสีเหลืองสดใสบวกกับแว่นตาสุดเก๋ที่เป็นอะไรก็น่ารักไม่เบา ไม่ว่าสาวชมจะใส่อะไรทั้งสวยทั้งน่ารักไปหมดเลยจริงๆล่ะค่ะ ล่าสุดสาวชมก็ได้ออกมาอวดภาพแซ่บๆผ่านทางอินสตาแกรมในชุดม้าลายโพสท่าเซ็กซี่เบาๆ พร้อมลงแคปชั่นว่า Adidas ซึ่งหลังจากที่สาวชมได้ออกมาโพสต์ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่กันกดไลค์แชร์ภาพของสาวกันเพียบพร้อมทั้งคอมเมนต์ประมาณว่า สาบานนี่คือท้อง 3 เดือนกว่า ไหนบอกท้อง 3 เดือนคะโอ้ยแม่หุ่นบางกว่าหนูตอนอดข้าว3มื้ออีกค่ะ นี่แม่ท้อง 3 เดือนหรือแม่อิ่มข้าวคะเนี่ย แม่สวยมากจริงๆ โอ้ยแม่สวยแซ่บมากจ้า